วน แล้วก็ชมรมกีฬาทุกชมรมนะครับ ได้มาร่วมกันในการที่จะเป็นการแถลงข่าว รวมถึงการเปิดตัวชมรมกีฬาและนันทนาการอำเภอชัยบาดาลอย่างเป็นทางการนะครับ ต่อพี่น้องสื่อมวลชน และก็สาธารณชนด้วยนะครับ แล้วก็วัตถุประสงค์ในการแถลงข่าวในวันนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นการรวมพลังมวลชนคนรักกีฬานะครับ แล้วก็ยังเป็นการที่จะแถลงข่าวการจัดงานวิ่งนะครับลำนารายณ์ Charity ลำนารายณ์ Run for Charity ครั้งที่2นะครับ ซึ่งก็วัตถุประสงค์ต่างๆ ก็จะได้ให้ท่านประธานชมรมกีฬาและนันทนาการของอำเภอชัยบาดาลนั่นก็คือท่านสจ.ทนายภพสุประเพียรได้นำเรียนเป็นลำดับต่อไป แต่ในลำดับแรกเนี่ยนะครับกับผมนายกองตรีดร.ภานุพงศ์ศิรินายอำเภอชัยบาดาลก็ขออนุญาตที่จะกล่าวเปิดกิจกรรมแถลงข่าวในวันนี้ก็สืบเนื่องจากว่าด้วยอำเภอชัยบาดาลของเราเนี่ยมีแนวนโยบายในการที่จะขับเคลื่อนนะครับในการเป็นเมืองแห่งสุขภาพดี นั่นก็คือชัยบาดาล Healthy City นะครับก็คือการที่เป็นเมืองของคนที่รักสุขภาพในการออกกำลังกาย และอำเภอชัยบาดาลก็ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนนะครับผ่านกลไกของไม่ว่าจะเป็นคณะสงฆ์อำเภอภายใต้การนำของท่านหลวงพี่หนึ่งทางผู้บริหารท้องที่ท้องถิ่น ท่านนายกเทศมนตรีตำบลลำนารายณ์ท่านสจ.ทุกท่านวันนี้ที่มารวมถึงหัวหน้าส่วนทุกภาคส่วนครับก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการออกกำลังกาย สนับสนุนให้เยาวชน สนับสนุนให้ประชาชนได้มีพื้นที่นะครับในการออกกำลังกาย และก็ให้การออกกำลังกายเนี่ยเป็นวิถีชีวิตนะครับ จึงเป็นที่มาว่าเราได้มีการรวมตัวกันเป็นชมรมกีฬาและนันทนาการนะครับของอำเภอชัยบาดาลใน
หนุนนะครับส่งเสริมสนับสนุนการกีฬาของน้องๆนะครับไม่ว่าน้องๆชมรมอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะจัดแข่งหรือว่าจะขอไปเป็นเงินรางวัลนะครับเราก็สามารถนำเงินในส่วนนี้ไปสนับสนุนน้องๆไม่ว่าจะเป็นชมรมฟุตบอลนะครับชมรมวอลเลย์บอลชมรมทุกชมรมนะครับถ้าทำหนังสือมาขอสนับสนุนนะครับเงินรางวัลหรือสนับสนุนในการจัดนะครับเราก็จะให้แต่ว่าเราก็จะต้องดูว่าการจัดนั้นน่ะเราได้อะไรก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมยังไงต่อให้เกิดประโยชน์กับน้องๆยังไงนะครับเราก็จะเราจัดเนี่ยเราเอารายได้ส่วนหนึ่งไปมอบเป็นการสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้นะครับตรงนี้หลายๆส่วนอาจจะยังไม่รู้เงินของชมรมที่เราจัดวิ่งได้นะครับในส่วนของปีที่แล้วเราได้นำไปมอบเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างบ้านนะครับให้กับผู้ยากไร้ซึ่งไม่มีบ้านซึ่งจริงๆแล้วมีบ้านแต่บ้านเนี่ยเก่าและอยู่อาศัยกันหลายคนจึงทำให้บ้านเนี่ยคับแคบและก็ผุผุพังๆนะครับทาง